The Family Buddy of Your Life.
พลิกแฟ้มคดีที่ 6 โดนลูกสะใภ้ไล่ออกจากบ้าน ตระกูลหยินหยางมีบุตรชายเพียงคนเดียวและได้แต่งงานแล้ว พ่อแม่เกษียณแล้วจึงโอนบ้านให้ลูกชาย ต่อมาลูกชายเสียชีวิตสะใภ้จึงยึดบ้าน และไล่พ่อแม่ออกจากบ้าน แบบนี้พ่อแม่สามีจะฟ้องขอบ้านคืนได้หรือไม่ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะอยู่กับดิฉันนฤมลพุกยมค่ะ และอดีตกรรมการสภาทนายความอาจารย์ชัยยงอัจฉานนท์นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ฟังเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาครอบครัวกันนะคะคำถามสัปดาห์นี้ค่ะ ถามว่าโดนลูกสะใภ้ไล่ออกจากบ้านค่ะอาจารย์ โดยมีตระกูลอยู่ตระกูลหนึ่งเนี่ยมีบุตรชายเพียงคนเดียว
ครับ
แล้วก็แต่งงานไปแล้วนะคะพ่อกับแม่เกษียณก็โอนบ้านให้กับลูกชาย หวังจะให้ลูกชายกับลูกสะใภ้เนี่ยเลี้ยงดู แต่ปรากฏว่าลูกชายเสียชีวิตค่ะสะใภ้จึงยึดบ้านแล้วก็ไล่พ่อกับแม่ออกจากบ้านนะคะ แบบนี้เนี่ยพ่อกับแม่สามารถฟ้องขอบ้านคืนได้ไหมคะ
<laughs> ครับเป็นเรื่องน่าเศร้ามากนะคุณแอนนะ
ค่ะ
เรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นในบ้านเมืองในสังคมเราเยอะเหมือนกัน
อืม
ก็พ่อแม่ก็รักลูกกันนะครับก็อยากจะให้สมบัติไว้กับลูกนะครับในขณะที่ตัวเองมีชีวิตอยู่เสร็จแล้วก็นี่แหละครับก็จะเจอเหตุการณ์ในลักษณะนี้นะครับก็มีเป็นคำถามที่ดีนะครับคำถามไม่ยาวแต่ว่า มีหลายประเด็นนะฮะ
รายละเอียดเยอะ
<laughs> มีหลายประเด็น
ค่ะ
เริ่มอย่างนี้ก่อนครับว่าพ่อแม่เนี่ยนะครับยกที่ดินให้กับลูกชายซึ่งมีครอบครัวแต่งงานแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในการยกให้นั้นเนี่ย ถ้าเกิด ไม่ได้ระบุว่าให้เป็นสินสมรส
อืม
ทรัพย์สินที่ให้นั้นจะเป็นสินส่วนตัวของผู้รับคือของลูกชาย
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดระบุว่าทรัพย์สินที่ให้นั้นเนี่ยให้เป็นสินสมรสแล้วก็ผู้รับเนี่ยก็จะกลายเป็นลูกชายกับลูกสะใภ้2คน
อื
เป็นผู้ได้รับ
ม ค่ะ
นะฮะ ทีนี้พอปรากฏว่าต่อมาเนี่ยนะครับถ้าเกิดลูกชายเสียชีวิตลงนะครับ ทรัพย์สินอันนั้นเนี่ยก็จะเป็นมรดก
ค่ะ
นะครับในกรณีที่ไม่ได้ระบุว่าให้เป็นสินสมรสที่ดินนั้นทั้ง 100% เนี่ยจะเป็นของผู้เสียชีวิตก็คือของลูกชายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ในกรณีเสียชีวิตแล้วเนี่ยทรัพย์นั้นก็จะเป็นมรดกก็จะต้องตก ต้องดูว่าเขาทำพินัยกรรมไว้ไหม เจ้าของทรัพย์ผู้ตายเนี่ยทำพินัยกรรมไว้ไหมถ้าเกิดไม่ได้ทำพินัยกรรมนะครับในกรณีนี้เนี่ยทรัพย์จะตกได้กับทายาทอันดับที่1อันดับที่2คือพ่อแม่
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ภรรยาด้วย ปรากฏว่าไม่มีลูกนะฮะพอไม่มีลูกก็เหลืออยู่3คนที่จะมีสิทธิ์ได้รับที่ดินนะครับ
อืม ค่ะ
3คนนี้ก็คือพ่อแม่แล้วก็ภรรยาของผู้ตายนะครับ
ค่ะอันนี้อยู่ในลำดับที่สองเหรอคะอาจารย์
แบ่ง เป็นลำดับที่2ครับ
ค่ะ
แบ่งเท่าๆกัน
อืม
นะฮะได้คนละ1ใน3ส่วนนะครับ
ค่ะ
ทีนี้พอได้1ใน3ส่วนแล้วเนี่ยทั้ง3คนมีสิทธิ์ที่จะใช้สอยทรัพย์สินที่ตัวเองเป็นเจ้าของ
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยลูกสะใภ้จะมาไล่พ่อแม่ของสามีออกไปไม่ได้
อืม
เพราะว่าพ่อแม่ของสามีก็เป็นเจ้าของในทรัพย์สินด้วย
ร่วมเหมือนกัน
นะครับเขาก็มีสิทธิ์ที่จะใช้สอยนะครับ
ค่ะ
ในกรณีนี้ก็คือกรณีไม่ได้ทำพินัยกรรม
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นประเด็นที่ว่าลูกชายคนนี้เนี่ยก่อนเสียชีวิตไปทำพินัยกรรม
ค่ะ
ยกทรัพย์ของตัวเองไว้ทั้งหมดเนี่ยให้กับภรรยา
ค่ะ
นะครับอันนี้จะลำบากแหละ
อืม
นะครับพอทำพินัยกรรมยกทรัพย์ให้กับภรรยาปุ๊บเนี่ยพ่อกับแม่ที่มีชีวิตอยู่ก็ไม่ได้
อืม
นะฮะที่ดินทั้งผืนเนี่ยก็จะตกไปเป็นของภรรยาในกรณีนี้เป็นไปได้นะครับที่อาจจะมีการทำพินัยกรรมอย่างที่ว่านะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็พอภรรยาได้รับทรัพย์มรดกมาตามพินัยกรรมของสามีก็เป็นเจ้าของ 100% พอเป็นเจ้าของ
ค่ะ
100% ปุ๊บเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะใช้สอยทรัพย์สินของตัวเองได้อย่างเต็มที่
ค่ะ
ในกรณีที่มีผู้ให้ทรัพย์แล้วก็มีผู้รับทรัพย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ปกติแล้วให้ก็คือให้เลย
ค่ะ
ให้แล้วขาดไปนะครับ เว้นแต่ในกรณีที่ผู้รับเนี่ยต่อมาในภายหลังเนี่ยได้มีการประพฤติเนรคุณนะฮะ
อืม
ประพฤติเนรคุณก็คำว่าเนรคุณก็เป็นศัพท์ที่เข้าใจกันโดยทั่วไปนะครับดุด่าว่าตีอย่างเงี้ยนะครับก็ถือเป็นการเนรคุณ
ค่ะ
อีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าต่อมาในภายหลังเนี่ยผู้ให้เขายากไร้ลงนะฮะ
ค่ะ
เสร็จแล้วผู้รับทรัพย์เนี่ยนะครับสามารถที่จะให้การอุปการะเลี้ยงดูได้ แต่ปฏิเสธไม่ยอมเลี้ยงดูนะครับอย่างนี้ก็ถือเป็นเหตุเนรคุณแบบหนึ่ง
อืม อืม ค่ะ
ซึ่งผู้ให้สามารถเรียกเอาทรัพย์ที่เคยให้ไปเนี่ยเอากลับคืนมาได้
ค่ะ ค่ะอย่างกรณีนี้เนี่ยเป็นพ่อกับแม่ของสามี
ครับ
ซึ่งมอบให้กับลูกชายแล้วก็ค่อยมอบมรดกให้กับภรรยา
ครับ ครับ
แบบนี้คุณพ่อกับคุณแม่สามีเรียกว่าเป็นผู้ให้โดยตรงได้ไหมคะ
เป็นผู้ให้แต่ปรากฏว่าภรรยาที่ได้รับไม่ใช่เป็นผู้รับสิครับ
อื
เพราะว่าทอดแรกการให้นั้นเนี่ยให้กับลูกชาย
ม ค่ะ
นะครับแล้วต่อมาถึงตกทอดมายังภรรยาเขานะครับเพราะนั้นภรรยาเขาเนี่ยไม่ได้เป็นผู้รับจากพ่อแม่สามีโดยตรง
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการประพฤติเนรคุณเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นเหตุที่สามารถที่จะเอาคืนได้นะครับ
โอ้
ครับผม
อาจารย์โอ้ที่นี่ก็ต้องมาดูกันนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของลูกชายเนี่ยได้ทำพินัยกรรมไว้ไหมถูกไหมคะอาจารย์อย่างนี้ถ้าเกิดว่าจะไล่เรียงตัวของทายาทเนี่ยลำดับที่หนึ่งคือ
ครับ ใช่ ครับผม ลูกครับ
ลูกถ้าไม่มีลูกก็เป็นพ่อแม่แล้วก็คู่สมรส
ฮะบุตร ครับ ไม่คู่สมรสจะแยกคือทายาทโดยธรรมเนี่ยมี6อันดับด้วยกันนะครับก็จะเป็นสายญาติทั้งนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะฮะกรณีภรรยากรณีคู่สมรสนะฮะคู่สมรสเนี่ยเขาจะแยกออกไปอีกมาตราหนึ่ง
ค่ะ อืม
ในการที่จะมีสิทธิ์ได้รับมรดกนะครับ
ค่ะ
แต่ทายาทโดยธรรมเนี่ยตามกฎหมายก็คือมี6อันดับด้วยกันเริ่มจากลูกก่อน
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เป็นพ่อแม่
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นก็เป็นพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันนะครับอันดับที่4ก็คือพี่น้องร่วมแต่บิดาหรือร่วมแต่มารดานะครับแล้วก็ลุงป้าน้าอานะครับปู่ย่าตายายเป็นอันดับที่6ครับผม
ค่ะ อืม อืมค่ะโอ้
ก็มี 6อันดับ
ค่ะ ก็เศร้าเหมือนกันนะอาจารย์เราเอาบุญบาปมาพูดคุยกันในกฎหมายได้ไหมอาจารย์
ครับได้ก็คุยกันอย่างนี้คุณแอนครับเรื่องเมื่อกี้เนี่ยนะครับคือถ้ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นก็เป็นเรื่องเศร้า
ค่ะ ค่ะ
วิธีการควรจะป้องกันไว้แต่เนิ่นๆนะครับ
อืม
วิธีป้องกันก็คือโอเคละเราเป็นพ่อแม่เนี่ยนะครับเรารักลูกนะครับอยากจะยกทรัพย์สินให้กับลูกให้เขาเนี่ยมีความสุขนะครับแล้วก็หวังว่าจะฝากผีฝากไข้กับเขาเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเพื่อเป็นการป้องกันแบบกรณีอย่างนี้นะครับวิธีการก็คือให้แล้วเนี่ยนะครับจดทะเบียนย้อนกลับมาให้ตัวเองเป็นผู้มีสิทธิ์อาศัย
อืมวิธีการทำยังไงคะอาจารย์
ก็จดทะเบียนที่สำนักงานที่ดินในวันเวลาเดียวกับที่ไปจดทะเบียนยกให้
วันที่ไปโอนให้
ครับ
ก็เหมือนโน้ตไว้เลย
จด
บันทึกเลย
บันทึกลงไปในโฉนดที่ดินนะครับเป็นอีกรายการหนึ่งนะครับว่ารายการแรกคือการยกให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในพ่อแม่ยกให้ลูกนะครับ
ค่ะ
รายการที่สองก็คือลูกเนี่ยนะครับจดทะเบียนให้พ่อแม่มีสิทธิเก็บกิน
อืม
มีสองอย่าง
ค่ะ
สิทธิเก็บกินกับสิทธิอาศัย
ค่ะ
สิทธิเก็บกินก็คือในกรณีที่อาจจะเป็นทรัพย์สินที่จะนำออกหาประโยชน์ได้นะครับ
ค่ะ
อาจจะให้เช่าอาจจะทำประโยชน์ด้วยตัวเองนะครับเช่นทำเกษตรกรรมทำอะไรก็เป็นเรื่องของการที่จะใช้ประโยชน์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนสิทธิอาศัยก็ตรงไปตรงมานะครับก็คือมีสิทธิที่จะอาศัยอยู่ในทรัพย์สินชิ้นนั้นนะครับแล้วก็จดทะเบียนว่ามีสิทธิ์ตลอดชีวิต
อืม อืม
นะครับ จดเอาไว้นะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะทำให้ทรัพย์สินเสื่อมค่าด้อยราคาลงอะไรไม่เป็นนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าจะยกเลิกทะเบียนตรงนี้เมื่อไหร่ก็ได้
อืม
สมมุติว่าจดทะเบียนให้ลูกยกที่ดินให้ลูกไปแล้วแล้วก็จดทะเบียนย้อนกลับมาว่าให้พ่อแม่มีสิทธิ์ ที่อาศัยอยู่ในที่ดินผืนนี้เนี่ยตลอดชีวิตของพ่อแม่นะครับ
ค่ะ
อยู่มาอีกสัก พักหนึ่งปรากฏว่าเอ๊ะอยากจะขายที่ดินแปลงนี้แล้วก็ไปซื้อที่ดินแปลงใหม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จดทะเบียนยกเลิกได้
อาค่ะ อ๋อแต่ต้องไปครบกันด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ทั้งผู้โอนกับผู้ที่ได้รับมรดกตรงนั้นได้รับประโยชน์ตรงนั้น
ยกเลิกสิทธิอาศัย ครับ ครับก็ เวลาการจดทะเบียนนิติกรรมที่สำนักงานที่ดินเนี่ยทำง่ายนะครับคุณแอน
ค่ะ
ก็ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปพร้อมกันนะครับสมมุติในกรณีนี้เนี่ยถ้าเกิดจะมีการซื้อขายนะครับพอถึงวันนัดปุ๊บเนี่ยก็ฝ่ายผู้ขายฝ่ายผู้ซื้อแล้วก็ฝ่ายพ่อแม่ซึ่งเป็นผู้มีสิทธิเก็บกินนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอไปถึงก็แจ้งความจำนงกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็จะจัดการให้วิธีการก็คือเขาจะบันทึกลงไปในโฉนดที่ดินนะครับ
อืม
รายการที่จะบันทึกก็คือยกเลิกสิทธิเก็บกิน
ค่ะ
และหลังจากนั้นก็จดทะเบียนการขาย
ค่ะ
ก็จบไปได้ในคราวเดียวกัน
วิธีการเนี้ยคนไทยนิยมทำกันไหมคะอาจารย์
ก็ไม่ค่อยทำกันเท่าไหร่เนี่ยมันถึงได้
หรืออาจจะไม่ทราบใช่ไหมคะ
นะมันถึงได้เกิดปัญหาอย่างที่คุยกันเนี่ยนะครับว่าเนี่ยยกทรัพย์สมบัติให้ลูกไปแล้วเนี่ยต่อมา
เออ อา ค่ะ
หวังว่าลูกจะเลี้ยงดูตอน
ยามแก่เฒ่า
เอออย่า ใช่นะครับเสร็จแล้วก็ไปถึงตอนนั้นปุ๊บเนี่ยเขาก็ไม่ดูดำดูดี
ค่ะ ไม่แน่ไม่นอนเออค่ะ
<laughs> ครับ
ก็เรียกว่าเป็นการจดทะเบียน
ครับ
เป็นการจดทะเบียนอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นการว่าเราจะมอบสิทธิแบบไหนเก็บกินหรือว่าสิทธิอาศัย
ครับ อาศัยใช่
อันนี้สามารถจดทะเบียนไว้ได้เลย
ได้เลยครับแล้วก็ค่าธรรมเนียมถูกๆเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่าธรรมเนียมถูกๆครับไม่กี่ตังค์ครับผม
ก็ป้องกันไว้ก่อนนี่ก็เป็นประเด็นทางด้านกฎหมายอีกกรณีหนึ่งนะคะที่หลายคนอาจจะไม่ทราบนะวันนี้ก็เป็นเรื่องของกฎหมายครอบครัวเกี่ยวกับการมอบทรัพย์สินให้กับลูกนะคะ
ดีกว่า ครับ ลูกครับ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวติดตามกันต่อใน EP หน้ากับประเด็นอื่นนะคะช่วงนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
The Family.